สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับดูข่าวนะครับเกี่ยวกับการที่มีคนอ้างบิ๊กโจ๊กนะฮะเป็นนักข่าวผู้หญิงชาวต่างชาติและก็ไปเรียกเงินเรียกทองนะครับจากผู้ต้องหาในคดีเกี่ยวกับพวกค้ามนุษย์จำนวนหลายสิบล้าน นะครับเป็นคนใกล้ชิดบิ๊กโจ๊กเพราะฉะนั้นก็ฝากตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะครับว่าจะคบค้าสมาคมกับใครเนี่ยต้องดูด้วยนะคนคนนั้นเป็นคนดีหรือคนสีเทาหรือเปล่าและก็ฝากไปยังพวกนักกฎหมายทนายความหรือนักข่าวอะไรก็แล้วแต่ที่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอย่าไปนำชื่อตำรวจชั้นผู้ใหญ่มาใช้ในการวิ่งเต้นล้มคดีถึงแม้มันจะเงินดีเพียงไรวันหนึ่งนะครับ การวิ่งเต้นล้มคดีเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะครับมันเป็นไปไม่ได้ครับยุคนี้มีทั้งวงจรปิดมีทั้งนิติวิทยาศาสตร์นะมีทั้ง ประจักษ์พยานอะไรต่างๆการล้มคดีไม่ใช่ง่ายเพราะฉะนั้นก็อย่าหาทำครับอย่าไปวิ่งเต้นล้มคดีสุดท้ายผู้ต้องหา นะที่จ่ายตังไปแล้วคุณวิ่งเต้นไม่สำเร็จเขาต้องขอเงินคืนคุณไม่คืนมาเขาก็ต้องดำเนินคดีกับคุณเหมือนกับนักข่าวผู้หญิงคนหนึ่งก็ขออนุญาตไม่เปิดเผยชื่อเธอในชั้นนี้ถือว่าเธอเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ นักกฎหมายทนายความทั้งหลายนะครับหลายคนเนี่ยเรียกค่าทนายความโดยพาลูกความไปพบกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่ นะผมได้ข่าวลือมาเยอะเลิกนะครับอย่าไปทำนะครับเพราะว่าการกระทำดังกล่าวนั้นนอกจากผิดกฎหมายผิดศีลธรรมแล้วยังเป็นการผิดจรรยาบรรณวิชาชีพการว่าความต้องตรงไปตรงมาไม่ใช่วิ่งเต้นล้มคดีหรือแนะนำให้ลูกความทำลายหลักฐานถ้าคุณปฏิบัติแบบนั้นวันหนึ่งคุณถูกจับได้ต้องถูกดำเนินคดีชื่อเสียงเกียรติยศที่สร้างมาป่นปี้หมดครับและก็จะไม่มีใครที่จะไว้วางใจจ้างคุณเป็นทนายเพราะมันจะเป็นทนายสายโจรนะครับก็ฝากไปด้วยเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ